ปีนี้น้องใหม่เยอะครับเยอะเกิดขึ้นมาเยอะรถเที่ยวป่าประเภทบีเนี่ยเยอะมาก
นี่ครับ ก็จากการเชิญชวนกันนะครับแบบนี้ครับแล้วก็มีการ live streaming ไปในการตอบรับเป็นอย่างดีเนี่ยนะพอถึงเวลาทีมเรากลุ่มเราเนี่ยครับลองไปแข่งขันกันไหมเพื่อสนุกสนานสมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็เฮ้ยเราก็น่าจะทำได้นะเดี๋ยวก็เชิญชวนนะครับปีหน้าในครั้งต่อไปก็ทางผู้จัดเองก็ด้วยเรตติ้งแบบนี้นะครับผมก็คาดหวังให้พี่มณฑลด้วยน่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับ
ครับคือเดี๋ยวนี้รถขับสี่นะครับในกรุงเทพนะครับคือยกประมาณ3
ครับผม
นิ้ว5 นิ้วเนี่ยเยอะครับ พี่เผือก คือผมเห็นการจัดของรายการ YouTube ต่างๆตอนนี้ นัดรวมพลกับ4x4 เนี่ยแต่งมาโชว์กันรถจะเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวนี้หันมาใช้กันเยอะนะครับรถขับสี่เพราะว่า บ้านเราอ่ะเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วตะแคงไปแล้วนะครับตะแคงยังไม่เป็นไรครับ
เอาคว่ำไปแล้วครับตอนนี้ตะแคงครับ
เอากลับมาได้นะครับ พอดีนี้รถ
ยัง
4x4 พี่เผือกเยอะมากครับใช้แล้วก็ในกรุงเทพส่วนมากฝนตกน้ำท่วมรถจะสู้กลับครับ
ใช่ครับ ต้นมาแชร์ตอนนี้ครับ
ครับ
หลายท่านที่เลือกมาใช้รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย
ครับ
ด้วยพื้นที่ต่างๆแล้วก็พื้นที่อุทกภัยครับเรียกว่าการตลาดรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย มากขึ้นนะครับ
ครับ
เราก็สังเกตจากกิจกรรมที่ทางเทรนนิ่งเนาะบางทีมันมีไม่กี่จังหวัดนะครับสำหรับพื้นที่ราบสูงที่ก็ใช้รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไปทิ้งจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุราษฎร์ชุมพรทั้งนี้ใช้กับในสมาชิกของเขาเรื่องของงานต่างๆใช่ครับอันนี้นี่ก็ค่อนข้างจะหลากหลายมากขึ้นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยการทำกิจกรรมแบบของท่านฟ้าเองก็จะดูเรื่องว่าพื้นที่นั้นเนี่ยเขา
กิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว อย่าง
ใช้ รถมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ไปจัดกิจกรรมกันภาพตัดมาตรงนี้นะครับเริ่มแสงหมดแล้วนะครับที่เสียงฮือฮาเมื่อสักครู่นี้ว่าการมีกระแทกรถกันนะครับ สภาพเราก็ปรับแสงกันเต็มที่นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับชัดเจน
ครับ
ตอนนี้ ถ้าที่จอมอนิเตอร์ผมเนี่ยนะครับพอจะมองเห็นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าแสงที่ออกไปทางโทรศัพท์ที่ดูอยู่นะครับ ก็
มองไม่เห็นละเลย
จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ
แต่จอใหญ่เรายังมองเห็นอยู่นะครับแต่ในโทรศัพท์
หรือผมลดแสงโทรศัพท์ผมพยายามเลื่อนแสงให้เยอะขึ้นนะครับ ก็น้อยลงแล้วนะครับไปสว่างที่ตัวข้อความมากกว่านะครับ
ครับ
แล้วก็ใกล้เวลานะครับสำหรับเรื่องของแสงนะครับก็พยายามจะด้วยเวลาแบบนี้ผมน่าจะ ทีมงานในปรึกษาคงน่าจะดันได้ถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ถ้าอยู่ด้านนอกนะครับแสงยังพอมีอยู่นะครับไอ้ตัวที่ปรับขึ้นมานะครับดีขึ้นมา ก็ เอาส่วนที่สุดนะครับสำหรับในเรื่องนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมเกมจนครบนะครับเพราะว่า
ครับ
แฟนคลับแล้วก็ทีมที่เข้าไปชมเกมกัน
รอเชียร์กันอยู่
รอเชียร์เราอยู่เยอะครับ
ครับ
ถ้ามาด้านล่างนี่แสงเริ่มน้อยนะครับก็เดี๋ยวพยายามจะปรับไปท่านผู้ชมได้ชมนะครับขอบคุณนะครับทีมงาน production นะครับจากน้ำบอมนะครับที่ให้ ทีมงานแล้วก็ท่านผู้ชมได้ชมเกมอย่างนี้อย่างเมามันต่อเนื่องนะครับ ด้านบนนี่ยังพอชัดนะครับมาจังหวะนี้ก็สีรถสวยเลยครับของสุริยะครับแต่ body นี้ โคด้านบนโอเค กรรมการดูด้วยนะครับเสื้อนี่หลากหลายลายเลยครับไม่รู้ว่า บอกลายกันเนี่ย เขาบอกหลายคนนะมันมีกองเชียร์ผมเห็นอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยเขา เชียร์ทุกคันนะ
ครับ
เนี่ยสั่งเก็บทุกคนด้วย เนี่ยมีสายขวา
อ่า
เนี่ย สั่งเก็บบินให้สายพวงมาลัยนะครับ
เชียร์ทุกทีมใช่ไหม
ครับเชียร์ทุกทีมครับน่ารักมาก
อ๋อแปลว่าเขาน่าจะ ชอบเที่ยวป่า
ใช่ครับน่าจะชอบนะครับแล้วก็ นี่เป็น supporter หลายทีมเลยเนี่ย สุริยะคันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายนะของหมายเลข8เนี่ยเนาะ
ครับคันสุดท้ายแล้ว
นะครับ ขึ้นไปแล้วได้เดี๋ยวก็ไปปลด belt แล้วไปปลด belt ปลดสลิงกันแล้วครับ ด้านบนจะพอเห็นภาพไหมครับเนี่ยฮะ จุดนี้ที่กล้อง pan ไป ยังพอได้เห็นนะครับแล้วก็นี่ท่านผู้ชมที่ชมเกมในสนามนะครับ pan ไปกว้างๆแบบนี้นะครับ ก็ได้แสงสว่างจากไฟของแมคโครช่วยอยู่ด้วยนะครับ หมายเลข8ในคันแรกมารออยู่แล้วนะครับตอนนี้ต้องแต่งตัวเข้าไปครับจากคันสุดท้ายแล้วเป็นคันที่2นะครับและคันสุดท้ายของหมายเลข8คงจะต้องถอยเข้าเลยครับ
ถอยท้ายเข้าครับถอยท้ายเข้าเหมือนคันแรกครับ
ครับแล้วถอยเข้านี่ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถโผล่มาไม่ได้เลยนะครับในบล็อกสุดท้ายต้องออกมา ต้องเข้ามาครบนะครับส่วนด้านหน้านี่เลยได้แต่ถ้าอยู่ในบล็อก เขาออกแบบไว้เดินหน้าเข้านะครับเอาถอยเข้าถอยเข้าครับถ้าไม่พอเรากดเวลาไม่ได้นะครับน่าจะพ้นแล้วครับกรรมการจะแจ้งบอกอยู่
ถอยเข้า
เอาครับ เข้ามากับเวลาได้ครับสำหรับทางหมายเลข6ครับสุริยะโลจิสติกลูกพระร่วง MTech WDD เอกธนาพงศ์ TOT